แบบถ่ายคลิปจัก สองคลิปสามคลิปแล้วก็ กลับไปนอน
ป้ายินดีต้อนรับ โอ้ย มาฮอดเลยพี่น้อง มาถึงแล้วบ้านนั่น ฟาร์มบ้านพ่อฮักน้องฮักแพงเนาะที่ว่า แม่ติ๋มก็บ่เคยมาเทื่อดอก วันนี้มีใครคนพิเศษมาด้วย วันนี้มีพ่ออาทิตย์มาด้วยสวัสดีค่ะคนนะเฮ้
อะไรนะ ทิตยาฟาร์ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยมานำกันแต่มื้อเช้าพี่น้อง
วันนี้มาเยี่ยมมายาม
เออ
บ้านลูกสาวครับพี่นะครับ น้องฮักแพง
บ้านพ่อฮักเพิ่น ดีค่ะ ดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ฟาร์ม
มันบอกลงข้างล่างพะนะแม่ มันจังเย็นค่ะ
บ่
เดี๋ยวไปนะครับ
พี่อาร์ต
เริ่มประเสริฐศรี
ลำเพลิน Official
อุ้ยทำไมคนนี้หน้าตาสวยจังมาตัดภาพมาคนนี้
ถึงแล้วพี่น้อง อุ้ยฟาร์มงัว
เขาเรียกว่า ภาษาจริงรถ ขี่ไหม
ไอ้เต้าซาลาเปาก็มาด้วย นอนหัวกระตือนน่ะจ้า
จักรยานอ่ะอยากแม่อยากขี่อ่ะจัดให้ไปเลย
เอามาถือให้ถือกล้องให้ มันจะขี่จักรยานไฟฟ้า
เชียร์แม่กับหนู
ไม่
แม่ติมไปกับหนู
ไป
แม่กินต้นไป
อย่าพากันเทกัน
พี่แบงค์อยู่ไหนอ่ะ
ฟาร์มงัวเพิ่นพี่น้อง
ไอ้ขี้เองเดี๋ยวจะตั้งรับให้รับไปเองเลย
บ่แม่นบ่ล่ะติ เอาไป
เอาคือไปเห็นน้องไอ้ยางเมืองข้ามไปก่อน
เอากะขี่ไปก็ได้กะยาขี่
โอ้ยอยากขับเองอ่ะ
แม่เพิ่นอยากขับเอง
ไปเตรียมคืน
แม่นบ่ล่ะ
ไป พ่อขึ้นไป
แม่เฮ็ดประกัน
น้ำน้อง
เฮ็ดประกันแล้ว
ห้วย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 
ไปได้บิดตรงนี้ลูกอันนี้เบรกอันนี้คือเบรกเวลาที่มันบ่ไปกับแต่เบรกนิดนึง เราเอาเบรกออกแล้วมันจะบิด
แจรถยนต์ไหนหายวะเลย
ไป
แม่บ๊ายบาย
ไปลูก
มองใดล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยออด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 ไปช่องกลางดีกว่า ไปถ่ายฟาร์ม
ไปละสองคนเลย
พ่อไปช่องนั้นดีกว่า
เดี๋ยวไปรัดได้เดี๋ยวอะ
เต้เต้ถ้าไอ้คนงานไอ้ฟาร์มเห็นไอ้กุญแจรถยนต์ไหน ไปไอ้
พี่น้องฟาร์มงัวเพิ่น
ปกติเราไปแต่เที่ยวฟาร์มควายพี่เมย์นะฮะวันนี้เรามาฟาร์มควาย พ่อวันนี้ฟาร์มควายนะครับวันนี้ไอ้ฟาร์มวัว
ฟาร์ม
ของใครครับ
วัวราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ของพ่อเหรอ พี่คนนี้กับของพ่อก็อยู่ด้วย
ป้าดควายตัวนั้นคืออ้วนแต่ว่า
อันนี้ตัวนี้เขามาล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
อ๋อตัวนี้ล้านหนึ่ง
ควายล้านหนึ่ง
ตรงเลยลูกตรงเลยตรงเลย
เบิ่งทางเบิ่งทางสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ๋อเดี๋ยวควายตัวละล้าน นี่ล้านหนึ่งควายตัวนี้ โอ้มีหมาความบ่จ้ะ
มีท่านโบโบอ่ะโบโบนี่ก็รักแสนเลย
โอ้
เต๋าชอบหมาไม่ใช่เหรอ
ก็มี
เอาไว้ให้ยายเอาไปเป็นภรรยายสักสองตัวไหม
น้องเนี่ยก็น้องแบมแบมบอกมากอดแล้วแบมไปแล้วกอดกับกระบอกไปใหญ่แล้วเต่า
อันนี้เขาเลี้ยงวัวไว้เอาไว้กินหรือว่า
เต่า มันเขาไปรี
อ๋ออยู่ในหันบ่ โอ้
ไปมากกับมากรถคันนี้
โอ้โอ้หลบหลบก่อนนะ
เอาระวังระวังหน่อยสิเธอ
เออเออเออ
ทางมันเยอะจังเยอะทำไมไม่วิ่ง อะไรอะไร
อะไรนะ
มันแยงมันแยงมันแยงถึงเฮ้ยเฮ้ยมันจีเดียงมันจีเดียง
โอ้ย ไม่อยากกินอย่างนะ
ได้
เฮ้ยเดียงเดียง
ที่บ้านอยู่นี่ ใช่ลูก
ตั้งต้นใหม่
ขี้เหล็กด้วยแล้วพ่อเตรียมตัวลบแล้วพ่อ
แล้วมันขี้
ถอยต่ำเด้อต่
เสาเลยเสาเลยเสาเลย
ำพ่อเอาเดินหน้าพ่อ หักใส่ได้หลายหักใส่ได้หลาย
ขี่มอเตอร์ไซค์
แน่นแน่น พ่อ
ขี่มอเตอร์ไซค์เคยส้นมาแล้ว
อ่า
แม่จิ้มนั่งกันเลย
กั้นหายใจแล้วตอนนี้
เครียดเลยว่ะเครียด
หายเงือบเลย
ไป
เลยเลย
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
แล้วมันสุยเสานะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้รถเลี้ยง
มีทั้งงัวทั้งควายมีหมาพร้อมพี่น้อง ทั้งหมาทั้งเต่า
ราคาแต่ลูก
ขั้นนี้บ่พ่อ สิบ่4-5 หมื่นพุ่นบ่
เจ้าก็ดี
จ้ะเออขั้นหน่อยก็นี่มัน30,000อันของแม่อยู่เฮียน เออฟาร์มใหญ่ตัวนี้ไหม
ง่ายดิฟาร์มใหญ่เจ็บนี่ ฟ้าสวยงาม
ตัวว่างหันตัวละล้านเนาะตัวที่อยู่
อายุของแล้วตัวละตัวไปเลย อุ้ยเกี่ยวหญ้าขึ้นครับ เฟี้ยงอัดนี่เนาะ
คุณได้เฟี้ยง
กินเฟี้ยงอัดนี่
กินเฟี้ยงอ่ะ
วาสนาอะไรเดี๋ยวมาสู้เฟี้ยง หาลงน้ำเต็มหน้าเขากันนี่
สามคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ละยี่หล่าดิ
พูนชี้ตามหล่อไปหมด
จอด
แม่
แม่นยังอีกเนาะ
แม่ มาแล้ว ไปพี่น้องพูน โอ้บรรยากาศดีแฮง
เห็นว่าที่เลย เลี้ยงปลูกยา
คนมาเทียงหน้ากันแล้ว พี่ออสแม่ติ๋ม กับน้องฮักแพงเต้าซาลาเปา ป้าแดดฮ้อน แดดฮ้อนคัก
โอ้ยสามมันเหี่ยว
ไปในนอนแบบนั้นด้วย
ไม่นอนเหรอจ้ะ เมื่อคืนยามปุ๋ยสินอนยามเมื่อคืนจ้ะช่วงตี 1ตี 2แล้วก็นอนจนเพิ่นเตยล่าพุ่นล่ะ อันมายามเว้นจังซี่ก็สิงีบไปจัก2-3 ชั่วโมง
ยังอีกก่อน
เดี๋ยวไปหาคลิปนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวไปถ่าย โอ้บักตาล
คือเบิดบ่ล่ะ
ได้ไหมลูกไป พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้ดู เรื่อยๆเดี๋ยวจ้ะโอ้บรรยากาศดีเนาะ
แห้ง